หิวข้าวไหมคะ Are you hungry? เดี๋ยวเอากระเป๋ามาให้มามีทำไมหรอคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปของเรา เย้ อ๋อค่ะ ติดตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค Put it here. เดีย หิวข้าวไหมคะมามีหิวมากเลยอะ Are you starving? Are you hungry? หิวไหม หิว กินอะไรดีนะ มามีกินอะไรดีนะ อู้ เดี๋ยวเอากระเป๋ามาให้มามีทำไมหรอคะ อู้ มันมีอันนี้เหรอ โอ้เดียเราจะหม่ำๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ โอเค ได้เลย จัดไป ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซุปของเรา เย้ มาค่ะเดย่าหิวใช่ไหมเดย่าดีใจไหมคะ เย้ อันนี้ซ้อมกินค่ะ นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะซุปซุปซุปร้อนนะคะ เป่าด้วยเป่าด้วย นี่อ่ะ ข้าวกินข้าวนะคะ นี่จ้ะ โอเค เดย่าคะเดย่าซุปซุปซุป อู้ โอ้ยัมมี่ กินไก่ กินไก่ ซุป อันนี้ซุป อร่อยไหมคะนะคะซุปซุป โอ้ อร่อย เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราขอตัวให้น้องกินกันก่อนนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย